สวัสดีครับ ผมลีซอร์ธีรเทพมโนไทยนะครับศูนย์หน้าทีมเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดครับผม ถ้าคุณรักบอลไทย อย่าลืมดู BallthaiTV ครับผม
เมืองทองอยู่ในเต็ดโก โก อยู่ในเต็ดโก รวมพลังมาเชียร์ Here we go
สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมต๋องซี่ครับ
ผมรูดี้ครับ มาพบกับช่วง Ballthai Exclusive
ก็วันนี้เราจะมาติดตามดูความพร้อมของทีมเมืองทองที่เริ่มเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่แล้ว
ครับผมไว้เตรียมสำหรับศึกแรกด้วยศึกสี่เส้าซุปเปอร์คัพปลายเดือนนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็ถอนพิธีกรตัวส้วมออกไปแล้ว <laughs> คุณเลียมทองเพราะไม่ไหวจริง
โอเคครับว่าเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันดีกว่าว่า
ๆครับผม
เมืองทองเขาเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ครับ
ใช่ครับ
หากวันนี้จะมีเรา ก้าวเดินร่วมกัน เป็นพี่น้อง อุลตราเมืองทอง มารวมกันร้องทำนองเชียร์ เมืองทองอยู่ในเต็ดโก โก อยู่ในเต็ดโก รวมพลังมาเชียร์ Here we go.
สามสอง
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เอ่อเอ่อมีโอกาสได้พบกับคุณโรเบิร์ตนะครับโปรปูเลอร์เป็นผู้จัดการทีมเมืองทองยูไนเต็ดครับ ก็ผมมาทำหน้าที่เป็นเอ่อเอ่อ translator นะฮะผู้แปลสัมภาษณ์ให้เอ่อคำถามแรกครับผมก็จะถามเขาว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อได้ผู้เล่นใหม่อะไรมาบ้างนะครับสำหรับทีมทีมเมืองทองนะครับอ่าโอเคเอ่อโรเบิร์ต
ครับผมขออนุญาตแปลความเลยนะครับ โรเบิร์ตก็ตอบมาว่าตอนนี้เนี่ย
Yes, we got already uh, seven or eight new players.
ทางเมืองทองได้ผู้เล่นใหม่มาเจ็ดคนนะครับ
What we try to do this year to add some power to the team
ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเขามีผู้เล่นชั้นดีอยู่ประมาณ สิบสี่ถึง
uh, and also quality, because uh, last year we got
สิบห้าคนเท่านั้นนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยเรามี มากกว่ายี่สิบ
very good
คนนะครับ ก็ทำให้
thirteen or fourteen very good players, but now we need more than twenty,
ส ามารถมีตัว ผู้เล่นที่จะเลือกได้มากกว่านะฮะแล้วก็เป็นผู้เล่นที่
and everybody have the same level.
อยู่ในระดับ เดียวกันนะครับ
So what we did now, we take uh, midfield from uh, Chula,
คนแรกที่จะพูด ถึงคือที่ได้มาคือไพฑูรย์นนทดีนะครับ
Nontadi, is very good player and get good technique, and he's still very young.
เป็นปีก ซ้ายจากจุฬานะครับ คนต่อมาคือปิยพลบรรเทา
He can support the team.
นะฮะเป็นกองกลางจากชลบุรี
Piapol that
ซึ่งคนนี้เนี่ ย
played this year to Chonburi is from Pattaya.
โรเบิร์ตบอกว่า เป็น ออยู่ที่ ชลบุรีเนี่ยไม่ได้มี
He's a very good player.
โอกาสในลงลงเล่นมากนัก
I know him from
แต่ว่าเขาเนี่ย
two years already, but now he was a little bit in shadow.
เชื่อในความสามารถ เขาก็จึง ดึง ตัว
Nobody want him. I take him here because I really believe in him.
ปิยพล เนี่ยลงมามาเล่น ให้กับเมืองทองนะครับ
Same for Jakapan. Jakapan is uh, right midfield from uh, from uh, B C Tero.
จักรพันธ์ yeah
I really want him.
อือฮึ
I try to push him hard
อือฮึ
to, and we make big effort to take him
นอกจากนี้ นะครับก็ได้จักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะเป็น
because I believe he will be the best right midfield in Thailand in the next two, three years, for sure.
กลางรุกฮะจากบี ซี เทโร นะครับแล้วก็มีปีก ขวาจากพัทยานะฮะก็ คืออมรธรรม
That's very important for me to get Jakapan because on the right
นามนะครับ ซึ่งตรงนี้โรเบิร์ตบอกว่าที่เขาเลือกมาเพราะว่าเป็น
midfield we get a problem.
เป็นนักเตะที่มีความเร็วสูง
That's why we took also Amon from Pattaya,
นะ
อืม
who's very fast. For me, he still have to improve, but if he, he can be a good substitute and he can help the team also, and he can play right, right back also.
And uh, about the foreign player, we took a Christian that you saw already,
สำหรับนักเตะต่าง ชาตินะครับ ที่เข้ามาเสริมทีม ตอนนี้ก็โรเบิ
center forward.
ร์ตก็บอกว่า
He's a very promising player,
มี คริสเตียนนะฮะซึ่งเป็นกอง
very fast, good technique.
หน้า
He played for Anderlecht in Belgium six months,
วัยรุ่นเลยครับจาก
and uh,
อันเดอร์เลสครับ เล่นอยู่ในอันเดอร์เลส
six months, yeah. In the youth team, I take him over from there.
เนี่ย เล่นอยู่ในทีมยู ยี่สิบสาม นะฮะในเบลเยียมนะครับ ก็โรเบิร์ตบอกว่า ผู้เล่นคนนี้เนี่ยมี
No, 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 no.
ความเร็วสูงแล้วก็มีเทคนิคที่ดีนะครับ
He played in the youth team, under twenty-three. Yeah, twenty-three.
เอ่อ นอกจากนี้ก็ยัง
I take him from there because he's his friend and my, my connection, so I take
มีอีกคนหนึ่งเป็นกอง หลังนะฮะชื่อว่าเนเน บี้ เนเนบี้เนี่ยโรเบิร์ตบอกว่าเป็นผู้เล่นที่
there. And uh, we get more players.
เล่นกันให้ กับไอวอรี่ โคสต์นะครับเป็นทีมชาติเลยนะฮะในศึก
We get also N E B who just arrived.
แอฟริ กันแชมเปี้ยนคัพด้วยนะครับ
N E B center back, the guy who just arrived in Malaysia.
นอกจากนี้ ก็โรเบิร์ตยังพูดถึงพานุ พลพานุพงษ์วงศานะครับของการไฟฟ้าซึ่ง
He's center back. He played in Ivory Coast. He played Champions League,
ก็มีแนวโน้มที่จะย้าย
African Champions League.
มา
So he's a very clever player. He will help
เมืองทองค่อนข้างมากนะครับ
center back. We need one center back. We have also Wongsa
แล้วก็โรเบิร์ตก็บอกว่าผู้เล่นกองหลังเนี่ย
It's quite important because we get some problem last year at this position
ในปีที่ ผ่านมาเนี่ยโรเบิร์ตบอ กว่าทีมมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับ
because we got only uh,
ที่ต้องเอากองหลังมาเสริมตรงนี้ด้วยเพราะ
um, Chetsada and
ว่าต้องการที่จะมาทดแทนในส่วนของเจษฎาจิตสวัสดิ์กับ
and Natapon, and Nawapon was injured.
ณัฐพลพันฤทธิ์นะครับ ซึ่งทำงานค่อนข้างหนักนะ
So it was a problem this year.
ครับ
We are strong at this position. So I think uh, this year
สำหรับ ปี หน้าที่จะ ถึงนี้นะฮะโรเบิร์ตก็บอกว่าเขาบอ
team is much better than last year.
กว่าปีหน้านี้
And uh, now we should
เนี่ย ทีมเนี่ยจะดีกว่าที่ผ่านมา
play with style. So with better quality.
แน่นอนเพราะว่า
Last year we be champion,
ทุกๆทีมเนี่ยก็คือพยายามจะทำให้ดีกว่า
but if we be honest,
กว่าปีที่
we be lucky also to be champion because sometimes we were not better than the other team.
ผ่านมาใช่ไหมฮะเพราะงั้น ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่า การจะ ป้องกัน แชมป์เนี่ยค่อนข้าง
We were lucky.
ยาก
So we don't be blind.
แล้วก็ เขาก็มองว่า
So we have to improve the team year by year.
ทุกทีมเนี่ย พยายามที่จะล้ม ทีมของ
This year it will be much more difficult because
ของเมืองทองอยู่แล้ว นะครับเพราะงั้นปีนี้เนี่ย
everybody will try to beat us.
โอกาสก็
And uh, we go to Champions League.
มันจะไม่ ง่ายเหมือนคราวที่แล้วนะครับ
Our target is to, to reach the first leg of uh, Champions League.
ครับ สำหรับเป้าหมายใน ปีนี้เนี่ยโรเบิร์ตก็บอกว่า
So we have to win. Yeah, yeah, no, after that we don't know.
เขา พยายามที่จะผ่านรอบแรกของ
Uh,
เอ เอฟ ซี Champions League ไปให้ได้ ก่อนนะฮะแล้วก็
what is sure, I want to be champion again.
อยากจะเป็น แชมป์ Thailand Premier League อีกสัก
That's the first target
ครั้งหนึ่งซึ่ง
for us. Be champion again.
ตรงนี้เนี่ยเขา บอกว่าเขา
In Thai Premier League, we must
เชื่อว่าทีมเมืองทองเอง
do that.
เนี่ยมีศักยภาพดี
Be champion again.
พอที่จะเ
And we have the quality to do it.
ป็นแชมป์ได้นะ ครับ
But what I want you saw is we play better,
เอ่อเขาบอกว่าในปีนี้ เนี่ย
more higher.
เขาอยากที่จะ เล่นเกมรุกให้มากกว่าเดิมเพราะว่าเขา
We play more attacking football.
เขาเชื่อว่าการที่เล่นเกมรุกเนี่ยจะสร้างความ
We play too much defensive. It's not really funny for the fans.
สนุกให้ให้กับแฟนบอลมากขึ้น นะครับ
The, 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 the fan, they like
นอกจากนี้ เนี่ยโรเบิร์ตยังบอกว่า
but we have to improve our football.
ภายวันที่เจ็ดธันวาคม
Our football is not good enough
เนี่ยนะครับวันจันทร์ที่เจ็ดเนี่ยเขาจะเดินทาง
now.
ไปสิงคโปร์
I'm not so happy about the quality of the football.
เนี่ยครับ เพื่อทำการจับ ฉลาก
We have to play better. If we play better, then we can be
เอ่อ สำหรับการ เตะรอบคัดเลือกนะฮะระหว่าง ทีมที่
ambitious on the Champions League level.
ที่ที่เป็นแชมป์ของ สิงคโปร์เวียดนามหรือ
But today on Champions League level, our first target is to
มาเลเซียนะครับ เอ่อของของศึก
the pre-qualification round
เอ่อ เอ เอฟ ซี Champions League นะฮะซึ่งก็บอกว่าการ
to win against uh, Singapore. Monday I go to uh,
แข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะมีการเตะ รอบคัดเลือกในสองนัดนะครับ
Kuala Lumpur to check for the for the draw.
แข่งแบบแพ้คัดออกนะฮะ โดยที่
The draw is Monday.
เอ่อทีมเมืองทองเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเจ้า
Yeah, this Monday.
บ้านได้หนึ่งนัดนะครับ
After that we know uh, we play two games
สำหรับเป้าหมายในตอนนี้เนี่ย
and uh, knock out. So if we lose, we are out and we go to A F C.
โรเบิร์ตมองไป ที่ เอ่อ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับรอบคัดเลือก
But uh, I prefer to play Champions League.
เนี่ย
It's much better for us.
ซึ่งตัวเขาเองเขามองที่ จะ
So we will play against uh, Singapore, Vietnamese, or Indonesia.
ให้ทีมเนี่ยผ่านรอบคัดเลือกไปสู่รอบ คัดเลือกให้ได้นะครับเป็นเป้าหมายแรกในตอนนี้
We don't know yet. We will know Monday.
โอเค
And we, we really need to go to the first leg. After that, we play Japanese team, Korean team, Australian team. Uh, they are better than us, for sure. But anything can happen. Maybe we can go ahead on this.
กับวันเวลาที่มี กับชีวิตที่เคยไว้วัน ท้อแท้เนิ่นนานวัน อยู่กับฉันมานานนับปี ความผิดหวังวันนี้ลบเลือน ความเป็นเพื่อนเข้ามาแทนที่ คือมิตรภาพดีๆที่มีให้กัน ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอ กับเธอเมืองทองคนนี้ ทุกๆวินาที มันมีความหมายกับฉัน อยากบอกให้รู้ ว่าฉันและเธอหรือใคร อุลตราเมืองทองยิ่งใหญ่ หากพวกเรามารวมพลัง เป็น
คราวนี้ผมก็ถามโรเบิร์ตเกี่ยวกับ การ
So we still have uh, now,
ดึงตัว ดัสกรทองเหลาเข้ามาร่วมทีมนะครับ โรเบิร์ตก็ตอบ
I can tell you that a very big player
ค่อนข้างชัดเจนครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลัง
joined
process อยู่คือกำลังดำเนินการอยู่แต่ว่า บอกบอกได้อย่างหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ย
Uh, it's another guy He's very well known in Thailand.
มีนักเตะ
Everybody
ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ที่จะเข้า
join us.
มา
I cannot tell you now.
ร่วมทีมแน่นอนเอ่อซึ่งตอนนี้เขาไม่สามารถที่บอกชื่อได้ว่าเป็นใครแต่ว่าเขาบอกว่าคนไทยรู้จักดีนะ
In one name.
ครับ
He signed already, but I don't
ซึ่งเอ่อพวกเราก็เดากันไปนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าภายใน สองอาทิตย์เนี่ยเราจะเราจะทราบแล้วว่าเป็น
So it's sure. Now it's I don't I, I, I can confirm, but I don't want to tell you the name now.
ใคร แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะ บอกได้ ว่าว่าเป็นใครนะแต่ว่าเขายืนยันว่า
It's too early because we decide to
ทุกคนรู้จักเขาดีนะครับสำหรับนักเตะรายนี้
Huge player, very important for us,
Okay.
who can help the team a lot. But it's not Datsakorn. So Datsakorn,
Is this not a, the
Datsakorn is still on the process.
สำหรับการดึงตัวดัสกรเนี่ยโรเบิร์ตก็
Because he seems to be still
บอกว่า เอ่อมันมีปัจจัยหลายอย่าง
a contract with
ซึ่งเขาตัวตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถ
airline. So
ที่จะควบคุม
we're still on the
ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่า
big, big effort,
จริงๆแล้วได้ยื่นข้อเสนอไป
massive effort about finance.
แล้วนะครับ แล้วก็เป็น ตัวเลขที่ค่อนข้าง
They want to pay a lot, but
เอ่อเงินก้อนโต แต่ว่าจะลงเอยด้วยกันยัง
now we don't control the process.
ไงเนี่ยเขา
So we still need time.
เองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยก็พยายามทำอย่างดีที่สุดเอ่อเพื่อจะดึงตัว
Yeah, some
ดัสกรมา แต่ว่า ตัวเขาเองก็ไม่ได้คาดหวัง
this year, next year, two year, one year after that,
ส่วนผม ถามเขาว่า แล้วเปอร์เซ็นต์ที่เรา
something happened.
มีโอกาสที่จะได้เนี่ย
So it's really, uh, it's a,
เท่าไหร่เขาก็ตอบมา ชัดเจนเลยครับว่าแค่
it's a soap opera.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งผมดูแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าไม่น่าจะมานะครับ ในความเห็นของผม
fifty fifty or twenty percent.
twenty.
Really?
Mm.
Okay.
Don't worry about Datsakorn. We can be champion without Datsakorn.
Uh-huh. Okay.
We have good player.
Understand.
We have Pichipong, we have Musa, we have Daniel, we have a new guy that I bring also.
Oh, okay.
Don't worry. If he don't come, we still have the same chance to, to, to be champion. If he comes, it's better for sure.
ครับก็ ที่ได้ฟังไปเมื่อกี้นะฮะได้ยินไหมฮะว่า
We will be
วลีเด็ดครับ
higher level, but
โรเบิร์ตพูด ชัดเจนฮะซึ่ง
Uh, we, we try our best to get the best player every year.
เขาก็บอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดัชกรมาก็ไม่ได้หมายความว่า
So Datsakorn is a good player.
เราจะไม่ได้เป็นแชมป์นะครับ
So we push hard to get him.
ในในความเห็นของเขา
That's all. But
ก็เป็นที่ชัดเจนคือ
to be fair and honest, we don't control now one hundred percent of the process
ผมมอง ตรงนี้นะฮะว่า โรเบิร์ต ไม่ได้คาดหวังที่จะได้ดัช กรมาเขาก็พูด
because it seems to be that he still have one year contract
ชัดเจนว่า เอ่อเขาเชื่อมั่นว่าทีม
with Underline.
เนี่ยมีศักยภาพ
So we will check about that.
ดีพอที่จะเป็นแชมป์นะครับใน
So we will know sooner in the next two weeks, we will know if it's possible or not.
ฤดูกาลที่จะถึง นี้นะครับ
But on my side, I think it will be very difficult to get him.
ครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็เอ่อจะไปแปล